สวัสดีครับทุกคนยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง DK Ride Review ช่องรีวิวรถยนต์ที่พาคุณไปสัมผัสกับโลกแห่งยนตรกรรมรุ่นใหม่ล่าสุดจากทั่วทุกมุมโลก อย่าลืมกดติดตามกดไลค์และกดกระดิ่งเพื่อไม่พลาดการอัปเดตรีวิวรถรุ่นใหม่ทุกสัปดาห์ วันนี้เราจะพาทุกคนไปทำความรู้จักกับรถ SUV ที่กำลังได้รับความนิยมอย่างมากในปี สองพันยี่สิบหก กับ Toyota Corolla Cross รุ่นใหม่ล่าสุดรถคันนี้ถูกออกแบบให้ตอบโจทย์ทั้งความหรูหรา ความประหยัดและเทคโนโลยีล้ำสมัยในคันเดียว Toyota Corolla Cross สองพันยี่สิบหก มาพร้อมกับรูปลักษณ์ภายนอกที่ปรับโฉมใหม่ทั้งหมด มีเส้นสายที่เฉียบคมขึ้นไฟหน้าแบบ แอล อี ดี ดีไซน์ใหม่พร้อมไฟ Daytime Running Light ที่ให้ลุคทันสมัยกระจังหน้าโครเมียมทรงหกเหลี่ยมพร้อมลายใหม่ที่ดูแข็งแกร่ง ตัวถังถูกออกแบบให้มีความสปอร์ตแต่ยังคงเอกลักษณ์ของความเป็น Corolla Cross อยู่ครบถ้วนล้ออัลลอยขนาด สิบแปด นิ้วลายใหม่เพิ่มความโดดเด่นให้กับทุกมุมมอง เมื่อมองเข้าไปภายในห้องโดยสาร Toyota Corolla Cross สองพันยี่สิบหก ยังคงเน้นความกว้างขวางและความสบายของผู้โดยสาร เบาะหนังคุณภาพสูงตกแต่งด้วยตะเข็บด้ายแบบพรีเมียม แผงคอนโซลหน้ามาพร้อมหน้าจอสัมผัสขนาด สิบสองจุดสาม นิ้วรองรับระบบ Apple CarPlay และ Android Auto แบบไร้สายระบบเครื่องเสียง เจ บี แอล รอบทิศทางให้เสียงคมชัดเหมือนอยู่ในคอนเสิร์ต ระบบปรับอากาศอัตโนมัติแบบแยกซ้ายขวา และหลังคาซันรูฟพาโนรามาที่เพิ่มความโปร่งโล่งภายในห้องโดยสาร ในด้านขุมพลัง Toyota Corolla Cross สองพันยี่สิบหก มีให้เลือกทั้งเครื่องยนต์เบนซิน หนึ่งจุดแปด ลิตร และระบบไฮบริดเจเนเรชันใหม่ที่ให้กำลังมากขึ้นแต่ประหยัดน้ำมันกว่าเดิม เครื่องยนต์ไฮบริดรุ่นใหม่นี้ให้กำลังรวมสูงสุดถึง หนึ่งร้อยสี่สิบ แรงม้า ส่งกำลังผ่านระบบเกียร์อัตโนมัติ อี ซี วี ที ที่ทำงานได้ราบรื่นและเงียบกว่ารุ่นก่อน ระบบขับเคลื่อนมีให้เลือกทั้งแบบ สอง ล้อหน้าและแบบ เอ ดับเบิลยู ดี ที่เหมาะสำหรับทุกสภาพถนน โตโยต้ายังได้เพิ่มเทคโนโลยีความปลอดภัยขั้นสูงใน Corolla Cross สองพันยี่สิบหก ด้วยระบบ Toyota Safety Sense รุ่นล่าสุดประกอบด้วยระบบเตือนการชนด้านหน้า พร้อมเบรกอัตโนมัติระบบควบคุมความเร็วอัตโนมัติแบบแปรผัน ระบบเตือนเมื่อออกนอกเลนและช่วยควบคุมพวงมาลัยให้อยู่ในเลน รวมถึงระบบตรวจจับคนเดินถนนและจักรยานในเวลากลางคืน ซึ่งทั้งหมดนี้ช่วยให้การขับขี่ปลอดภัยมากยิ่งขึ้น ในด้านสมรรถนะการขับขี่ Corolla Cross รุ่นใหม่นี้ให้ความรู้สึกมั่นคงและนุ่มนวลกว่ารุ่นก่อน ช่วงล่างได้รับการปรับปรุงใหม่ให้ดูดซับแรงสั่นสะเทือนได้ดีขึ้น เหมาะสำหรับการขับขี่ทั้งในเมืองและทางไกล พวงมาลัยไฟฟ้าแบบใหม่ให้การควบคุมที่แม่นยำและตอบสนองไว ทำให้ผู้ขับรู้สึกมั่นใจในทุกโค้ง โตโยต้ายังให้ความสำคัญกับสิ่งแวดล้อม โดยใช้วัสดุภายในที่เป็นมิตรต่อธรรมชาติ และสามารถรีไซเคิลได้ถึง แปดสิบห้าเปอร์เซ็นต์ ทั้งยังมีระบบ Eco Drive Mode ที่ช่วยลดการสิ้นเปลืองพลังงานและปล่อยคาร์บอนไดออกไซด์น้อยลง ถือเป็นอีกก้าวสำคัญของโตโยต้าในการมุ่งสู่ยุคแห่งความยั่งยืน ราคาของ Toyota Corolla Cross สองพันยี่สิบหก ยังไม่ถูกประกาศอย่างเป็นทางการ แต่คาดว่าจะอยู่ในช่วงที่สามารถเข้าถึงได้เหมือนเดิม พร้อมรับประกันคุณภาพและบริการหลังการขายระดับโลก สำหรับใครที่กำลังมองหารถ SUV ขนาดกลางที่ครบเครื่องทั้งดีไซน์ เทคโนโลยี และความปลอดภัย Corolla Cross สองพันยี่สิบหก ถือเป็นตัวเลือกที่คุณไม่ควรมองข้าม ก่อนจะจบคลิปนี้อย่าลืมกดติดตามช่อง DK Ride Review เพื่อรับชมรีวิวรถรุ่นใหม่จากทุกแบรนด์ทั่วโลก เราจะพาคุณไปสัมผัสประสบการณ์การขับขี่ที่น่าตื่นเต้นและอัปเดตข้อมูลล่าสุดเกี่ยวกับโลกยานยนต์ ขอบคุณที่รับชมแล้วพบกันใหม่ในคลิปหน้าสวัสดีครับ